สมาธิปัญญา มันพระมากขึ้นโดยเฉพาะตัวสตินั่นแหละ ตัวสมาธินะ มันเพิ่มขึ้น นะ มันก็ไม่หลงยาวๆพอไม่หลงยาวนะกิเลสเกิดปุ๊บสติระลึกรู้เร็วเลยเพราะจิตมันตั้งมั่นเป็นคนรู้คนดู กิเลสก็อ่อน เพราะฉะนั้นพระโสดาบันนะ ท่านบอกว่าศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยก็คือ เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรานี่ปัญญาเล็กน้อยนะ ของพวกเรานี่เรียกว่าปัญญาอ่อนเรายังเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรา ถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอก แยกธาตุแยกขันธ์เราดูไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆนะ ต่อไปปัญญาของเราก็เกิดขึ้น เห็นความจริงกายนี้ไม่ใช่เราใจนี้ไม่ใช่เรา เป็นพระโสดาบันนะศีลสมบูรณ์ สมาธิมีเล็กน้อย วอกแวกวอกแวกพระโสดาบันเนี่ยไม่ได้ต่างกับคนทั่วไปเท่าไหร่หรอก นะ แค่ไม่ทำผิดศีลชั่วหยาบเท่านั้นเอง ใจ หลงทั้งวัน พระโสดาบันก็ยังหลงเก่งนะ หลง กิเลสก็ยังแรง โลภก็ยังแรงโกรธก็ยังแรงหลงก็ยังแรง หายหลงไปส่วนเดียวนั้นคือรู้ว่าไม่มีตัวเรา ก็ละอายใจ ที่จะทำผิดศีล คือสติมันก็เร็วขึ้นหน่อยนะ นี่ภาวนาเรื่อยๆได้สกทาคา สกทาคาเนี่ยศีลสมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์มาตั้งแต่โสดาแล้ว สมาธิได้ปานกลาง ปัญญาอย่างเล็กน้อย ยังเห็นแค่ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา เห็นอย่างนี้ แต่สมาธิ ปานกลาง ก็คือไม่ค่อยหลงแล้ว จิตไม่ค่อยไหลไปลืมเนื้อลืมตัวไปจิตตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นนะพอกิเลสเกิดเนี่ยสติระลึกรู้ปั๊บขาดปั๊บเลย เพราะฉะนั้นกิเลสจะอ่อนกำลังลง สมาธิมันดีขึ้นสติมันว่องไวขึ้น นี่ถัดจากนั้นนะจาก ปัญญาเล็กน้อยของโสดาสกทาคาเนี่ย เราก็ทำวิปัสสนาต่อไปแล้วปัญญาเราจะเพิ่มขึ้น มันจะเห็นความจริงอีกระดับหนึ่ง แต่เดิมเราเห็นว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะ พอเราเจริญสติสมาธิปัญญาดูซ้ำแล้วซ้ำอีกไปนะมันจะรู้ความจริงลึกเข้าไปอีก ปัญญาเนี่ยนอกจาก ตัว ร่างกายตัวรูป นอกจากไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นตัวทุกข์นะ เนี่ยปัญญาที่ขยับตัวขึ้น ปัญญาขั้นต้นเนี่ยแค่เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ปัญญาขั้นกลางของพระอนาคามีนะมันขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง มันเห็นว่าร่างกายที่ไม่ใช่ตัวเรานั้นแท้จริงมันคือตัวทุกข์ ร่างกายนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ไม่ใช่ทุกข์กับสุขนะ โสดาสกทาคาเห็นว่าร่างกายนี้มีทุกข์กับสุข พอถึงอนาคาเนี่ยรู้เลยร่างกายมีทุกข์ ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ก็หมดความยึดถือในร่างกายนะ ไปยึดมันทำไมมันก้อนทุกข์มันเหมือน เราเห็นถ่านไฟแดงๆนั้นใครจะไปหยิบมันดูเล่นไม่มีใครหยิบมา หยิบมาก็โง่แล้ว เนี่ยสติปัญญามันแก่กล้านะมันรู้สึกเลย ในร่างกายนะเหมือนถ่านไฟแดงๆร้อนๆเปรียบเทียบอย่างนี้คนยุคนี้จะไม่รู้จักแล้วถ่านไฟมันเป็นไงนะ จะเปรียบกับอะไรดีอะ เหมือนเหล็กเผาไฟร้อนๆเอา แดงๆร้อนๆเงี้ย ใครจะไปจับเล่น นะ ไม่มีใครจับเล่นหรอก ร่างกายนี้ก็เหมือนกันจิตจะไม่เข้าไปยึดถือหรอก เพราะมันเป็นของร้อนมันเป็นของทุกข์นะไม่ใช่ของดีของวิเศษ อันนี้จิตก็หมดความยึดถือในกายนะก็หมดความยึดถือในตาหูจมูกลิ้นกาย พอไม่ยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายก็เลยไม่ยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งที่กระทบกาย เมื่อไม่ยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ ความรักใคร่พอใจนะคือกามราคะก็ไม่เกิด ความไม่พอใจนะคือปฏิฆะก็ไม่เกิดงั้นพระ อนาคาเนี่ยละกามและปฏิฆะได้ ละกามราคะ คือความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางร่างกาย พอหมดความยึดถือกายซะตัวเดียวนะมันก็หมดความยึดถือตาหูจมูกลิ้นกาย